สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของ Phuwadon Channel ก็ ผ่านมาครับก็เลยมาดูเห็ดครับอันนี้ก็จะเป็นเห็ดต่างๆครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของเห็ดครับก็จะมีเห็ดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาดูราคาครับจานละเท่าไหร่ครับอันนี้ก็จะอยู่บ้านภูพานทองครับเพราะว่าจะอยู่ริมทางครับ ทางที่ไป อุดรหนองบัวครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเห็ดกันครับว่ามีเห็ดอะไรบ้าง
เห็ดบ้านเฮา เห็ดตะไคร้
นะ
เห็ดปวก
จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
จานละ100ค่ะ
จานละ100ครับ ช่วงนี้เห็ดก็กำลังออกเยอะครับ นี่ครับ คนก็จะแวะเข้ามาดูเห็ดต่างๆครับ เพราะช่วงนี้เห็ดก็จะมีหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราจะดูตามซุ้มเห็ดต่างๆครับที่ขายตามริมทางครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ บ้านภูพานทองครับ ก็จะอยู่ริมทางครับ สำหรับรถที่แวะไปแวะมาก็จะแวะมาซื้อสำหรับไป แกงกินที่บ้านครับต่างๆ
ถอนตะไคร้จ้าเห็ดร่วมจ้าเห็ดทาน
ครับ
เห็ดทานจานละ50 บาท
อ๋อ
หาจาน200เอาหรือค่ะ
<laughs> ก็จะมีเห็ดเผาะด้วยครับเห็ดเผาะ
อันนี้ก็จานละ 100 เห็ดเผาะจานละ100เห็ดตะไคร้ก็จานละ100
เยอะเลย นะครับแม่ค้าก็จะเยอะเลยนี่ครับ ก็จะมีเห็ดละโงกเห็ดอะไรต่างๆครับ
นี่ค่ะเป็นหนึ่งนะคะ
อย่างเลย
เห็ดมีฮอดนั่นคนคือมันบ่พอจานเพิ่นก็แกมใส่กัน อันนี้จานละ 100 จ้ะ
นะครับเดี๋ยว เราจะไปดู ตามซุ้มต่างๆครับที่อยู่ข้างล่างก็มีครับเพราะว่าจะอยู่ใกล้กับ ที่ค่ายทหารครับที่ รถ10 ล้อจอดครับอันนี้ก็จะเป็นอีก ส่วนหนึ่งครับที่อยู่บ้านภูพานทองครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันครับว่ามีเห็ดอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับก็จะอยู่ที่สำนักงานกองปราบปราม ป้องกันครับ อันนี้ก็จะเป็นขาขึ้นครับทางไปบ้านภูพานทองครับ คนก็จะแวะเข้ามาซื้อเห็ดต่างๆครับเห็ดช่วงนี้ก็กำลังออกเยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2ครับสำหรับการขายเห็ด
ตะไคร้80 บาทจ้ะ
ครับก็จะมีเห็ดต่างๆครับ นี่เยอะเลยครับเห็ด
เอาเห็ดไข่เห็ดพอนะคะ
อันนี้ก็จะมีอะไรครับหมาก แคนหมากแท่นอะไรไม่รู้ครับ เพราะว่าเรียกคนละอย่างนะเดี๋ยวเราจะดูซุ้มต่อไปครับ นี่ครับต่างเยอะเลยครับเห็ดช่วงนี้ก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่ครับผสมกันไปครับ ก็จะมี อีลอกด้วยครับคุณลอกนี่ก็มีครับ สำหรับเป็นต้นอยู่ครับแล้วก็สำหรับปอกไว้แล้วครับสำหรับไปแกงครับต่างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ที่หนึ่งครับ เห็ดเยอะมากเลยครับ ก็จะเป็นจานเป็นจานครับวาง เรียงรายกันไปเต็มเลยครับ อันนี้ก็จะมีหมากนี้ด้วยครับ สำหรับไปแกงใส่เห็ด เดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มต่อไปครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับบ้านภูพานทองครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่3ครับสำหรับการขายเห็ดครับ ก็จะมีเห็ดต่างๆครับผม มาดูครับนี่ครับแม่ค้ากำลังกินไอศกรีมอยู่ครับวันนี้เราก็มาขายไอศกรีมด้วยครับ แล้วก็มาดูเห็ดต่างๆครับ ราคาก็จะต่างกันไปครับ อันนี้จานละเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
50 บาท50 บาท 100
ฮะ เนี่ย50 100มีจานละ50มีจานละ100ครับ ก็มีทั้งเห็ดใหญ่เห็ดเล็กครับผสมกันไปครับ นะครับ เยอะเลยครับเห็ด อันนี้ก็เป็นจุดที่3ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่จุดที่4ครับที่หน้าโรงเรียนบ้านภูพานทองครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ผ่านไปผ่านมาทาง หนองบัวอุดรก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้ครับเห็ดก็จะมี เยอะมากครับช่วงนี้ครับเพราะว่าจะเป็นช่วงของฤดูเห็ดครับ ก็จะออกเยอะมากครับทั้งเห็ดละโงกเห็ด เครื่องเห็ดอะไรต่างๆครับแล้วก็เห็ดเผาะด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขายไอศกรีมกันต่อแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่4ครับที่ หน้าโรงเรียนบ้านภูพานทองครับอันนี้ก็จะเป็นทางไป หนองบัวลำพูครับ ส่วนทางนี้ก็จะไปที่อุดรครับผมเพราะว่าจะเป็นทางหลวงครับทางใหญ่ครับสำหรับผ่านไปมาครับสำหรับคนที่แวะเวียนเข้ามาดูก็สามารถ แวะเวียนเข้ามาดูได้ครับเพราะว่าจะมีเห็ดต่างๆครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่4กันนะครับ อันนี้เราก็มาถึงจุดที่4ครับอันนี้ก็จะอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านภูพานทองครับห้วยทรายครับ อันนี้ก็จะทางไปที่หนองบัวลำพูครับเมื่อกี้เราก็จะไปเส้นนี้ครับก็คือ เป็นซุ้มแรกครับแล้วก็ลงไปข้างล่างครับ เพราะว่าไปที่อุดรครับแล้วเราก็ตีโค้งกลับมาครับ return กลับมาที่หนองบัวลำพูครับอันนี้ก็จะเข้าที่หนองบัวลำพูครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีเห็ดอะไรบ้างครับ สำหรับจุดที่4ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะมีมะม่วงด้วยครับแล้วก็อีลอกอะไรต่างๆครับผม เห็ดก็จะ มีแตกต่างกันไปครับ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ครับแล้วแต่คนชอบครับ ว่าชอบขนาดไหนครับสำหรับไปแกงไปอะไรต่างๆครับ นี่ครับสำหรับ ตรงนี้เห็ดก็กำลังออกเยอะครับก็จะมีเห็ดต่างๆครับบางที่ก็จะมีเห็ด เผาะเห็ดอะไรต่างๆครับ เห็ดตะไคร้เห็ด ละโงกต่างๆครับ นี่ครับ สำหรับแม่ค้าครับ <laughs> นั่งยิ้มอยู่ครับ ช่วงนี้ แล้วก็กำลังล้างเห็ดอยู่ครับผม นี่ครับแล้วก็มีใบอะไรไม่รู้ครับนี่ สำหรับใส่แกงเห็ดครับ ก็จะมีราคาต่างๆครับ แตกต่างกันไปครับแต่ละจาน อันนี้ก็กำลังอยู่ในตะกร้าอยู่ครับกำลังจัดวางครับ เอาครับสำหรับคนที่ต้องการเห็ดก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้ครับที่บ้านภูพานทองครับสำหรับทางไป หนองบัวอุดรครับเพราะว่าจะอยู่ริมทางพอดีครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้เราก็จะไปขายไอศกรีมกันต่อครับ ว่าขายไอศกรีมไปด้วยแล้วก็มาเช็คราคาเห็ดต่างๆครับดูเห็ดตามบ้านภูพานทองครับว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้ครับ เพราะว่าจะผ่านไปมาครับตามริมทางครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ